ดีไซน์ภายนอกเขาทำมาลุคสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ มีความลงตัวในด้านความสวยงาม ภาพรวมคันนี้ดูสวยนะครับ กระจกสีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวแบบนี้บอกเลยว่าสวยสุดๆเลยครับ ข้างในสวยออปชั่นฟังก์ชันให้มาครบถ้วนสวยสมบูรณ์เลย 5 ประตูคันนี้ที่สำคัญเนี่ยเลยวิ่งมาแค่ 10,000 โลนะครับผม warranty ศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่เลย ใครที่กำลังมองหารถยนต์ใช้งานดีๆ1คันนะครับผม ได้ราคาดีๆด้วยที่สำคัญนะครับไมล์หมื่นโล warranty โตโยต้าศูนย์เหลืออีกเลยนะครับรถปี 23 ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ รับรองเลยว่าคันนี้ประทับใจแน่นอน สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมเซลแม็กอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถ 5 ประตูแฮชแบ็กนะครับ และได้แบรนด์หลักอย่างโตโยต้าเลย คันนี้นะครับ Toyota Yaris ได้เป็น New Hatchback 1.2 Smart นะครับ รถปี 2023 ที่สำคัญคันนี้นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 10,000 โล ปีเหลือไมล์เหลือนะครับผมเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยนะ อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับผมสามารถขับเข้าใกล้บ้านตัวเองได้เลยนะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพป้ายแดงมากนะครับ แต่ว่าเซฟเงินในกระเป๋าไปแล้วหลายแสนเลยนะ ผมบอกราคาไว้ต้นคลิปเลยนะครับ คันนี้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 489,000 บาท ฟรีดาวน์ได้นะครับ ซื้อสดได้ไฟแนนซ์จัดได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ผ่อนเริ่มต้นคันนี้ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมจะพาไปดูนะว่ารถที่แบบว่าเพิ่งเข้าใหม่ นี่เพิ่งเข้าใหม่นะยังไม่ล้างเลยนะครับ มีให้พี่เขาเช็ดฝุ่นให้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่ายังไม่ล้างรถยังไม่เก็บงานเลย คือมันไม่มีอะไรให้เก็บจริงๆคันนี้เพราะว่ารถมันสวยมาก น่าจะล้างแล้วตั้งขายได้เลยนะ แต่ว่ารอคิวล้างอยู่นะครับผม แต่พามาชมกันก่อนนะว่ารถที่เข้าใหม่เนี่ยสวยขนาดไหนนะครับ ผมฝากนะครับ ผมกดติดตามกดแชร์นะครับผมแล้วก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมรถสวยมีมาให้ทุกวันเลยนะครับผมเดี๋ยวคราวนี้ผมพาไปดูกันก่อนเลยด้านหน้านะครับ นี่เห็นไหมดีไซน์ผมมองว่ายาริสโฉมนี้นะครับ เป็นโฉมที่ดีไซน์ออกมาแล้วสวยนะครับ ตอบโจทย์วัยรุ่นวัยทำงานเลยนะครับ ผมเห็นไหมเนี่ยดีไซน์ทันสมัยสวยงามนะครับ ผมไฟหน้าได้แบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ผมมีไฟ daytime มาให้สวยนะครับโคมไฟนี่คือใสมากใสกิ้งเลยนะครับแทบไม่มีพวกรอยหินเลยนะ อย่างที่บอกว่ารถวิ่งมาน้อยเนาะส่วนนะครับบริเวณกระจังหน้านะครับ จะได้เป็นสีดำ piano black นะสวยๆนี้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวป้ายทะเบียนนะครับเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะนี่ต้องบอกก่อนนะครับ มาดูกันที่แม็กนะหน่อยดีกว่านะครับ เป็นของเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็เป็นแบบ two-tone ปัดหน้าเงานะครับ ผมยางเนี่ยดอกยางแบบว่าโอ้โหสภาพ ใช้งานไปยาวๆเลยนะครับ ส่วนซุ้มล้อนะครับ มีแต่คราบฝุ่นเฉยๆนะโช้คอัพสภาพดีนะครับน็อตต่างๆ อยู่ครบถ้วนหมดเลยนะครับ ภาพรวมรถคันนี้ผมมองว่าสวยนะ แล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับ เป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาวมันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมไฟเลี้ยวมีมาให้ในตัวนะครับ ผมนี่เบ้ากันรอยลูกค้าติดมานะเอาออกให้เอาออกได้นะครับ แล้วก็นี่ข้างใน ด้านข้างนะครับมีการหุ้มหนังมาให้นะครับผมแล้วก็ข้างในเนี่ยเห็นไหม เบาะหนังสภาพดีสีดำคุมโทนแบบนี้เลยนะครับผม พวกด้ายเนี่ยสภาพสมบูรณ์เลยแล้วเบาะนี่คือ ไม่มีแบบว่านั่งจนเสียรูปไม่ใช่นะครับรถใหม่มากรถใหม่มากนะครับ ให้ดูโครงสร้างกันหน่อยดีกว่านะ คือรถเข้าใหม่อ่ะผมไม่ค่อยอยากแกะพวกซีลเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยว มันย้วยไง แต่ต้องพาดูเนาะเผื่อลูกค้าอยู่ไกลอะไรเงี้ย ต้องพาดูโครงสร้างหน่อยเห็นไหม พวกชิ้นเหล็กเนี่ยเดิมๆหมดนะครับ สวยหมดไม่มีบิดงอนะเม็ดอาร์คนี่คือ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ข้างในก็ตกแต่งมาสวยงามนะครับมีความเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วเนาะสำหรับเต้ายาริสนะครับ5ประตูเนี่ยหลายคนชอบถามว่าแบบมันกว้างไหมจริงๆมันกว้างมากเลยนะ เห็นไหม มันกว้างมากนะครับขึ้นลงสะดวกสบายแล้วก็ฝ้าเพดานสะอาดมากนะครับไม่มีรอยขีดเขียนเลขยันต์ใดๆนะครับ นี่ ในส่วน ดีไซน์ของเขาออกแบบมาสวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับผมคันนี้ผมมองว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานนะหรือว่าเป็นคนวัยเรียนนะเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยผมมองว่าคันนี้ราคามันจับต้องได้นะครับแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันให้มาค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับผมป้ายทะเบียนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะนี่เห็นไหมโลโก้นะครับยาริสอยู่ครบถ้วนเลยนะครับปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกตินะครับเส้นไล่ฝ้าสวยๆแบบนี้เลยนะ เสาอากาศครีบฉลามนะครับผม เดี๋ยวดูคันนี้กันหน่อยนะว่าข้างท้ายเป็นไงนะครับ นี่ อันเนี้ยนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับอย่างที่บอกว่ารถเข้าใหม่เนาะแต่ว่าให้ดูสภาพเวลาแรกเข้ามานะสวยมากๆเลยนะครับผม เบาะพับได้นะครับผมมีที่กั้นระหว่างส่วนเก็บสัมภาระแล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารนะครับผมทำให้มีการแยกสัดส่วนชัดเจนนะครับผมยางอะไหล่แม่แรงมีมาให้ครบถ้วนนะครับนี่ดูกันหน่อยดีกว่านะพวก เนี่ยมันเป็นพวกคราบเฉยๆนะเพราะเวลาฝนตกมันก็มีคราบไหลมาปกติแล้วแต่ว่าให้ดูพวกชิ้นงานในการประกอบนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับตัวแผ่นเหล็กต่างๆนะครับเนี่ย ประกอบเดิมๆจากโรงงานหมดเลยนะครับผมนี่ ออกมาจากโตโยต้าแก่นนครนะหรือว่าใครบ้านอยู่ขอนแก่นนะจัดได้นะครับผมนี่ สวยนะโครงสร้างเดิมๆหมดนะครับแล้วคราวนี้เขาเรียกว่า ชุดแต่งนะครับเป็นสเกิร์ตรอบคันเลยเพราะปกติแล้วเนี่ย ด้านล่างเนี้ยจะไม่ใช่เป็นสเกิร์ตแบบนี้นะอันนี้เป็นชุดแต่งนะครับมี2ท่อเป็น2ท่อแต่ว่าจริงๆอ่ะท่อไอเสียจริงออกท่อเดียวนะ แล้วมียี่ห้อนะครับเป็นของเฟสโต้นะครับนี่ รถเดิมๆสภาพเดิมๆนะแล้วเข้าศูนย์นะ พวกเลขไมล์หรือพวกประวัติรถมันเช็คได้หมดนะครับเวลาเข้าศูนย์นะ มันหลอกกันไม่ได้นะนี่สติ๊กเกอร์นะครับครบถ้วนสวยงามเลยเห็นไหม ตัวนะครับน็อตต่างๆสภาพสวยสมบูรณ์นะเดี๋ยวผมมาดูข้างในกันหน่อยดีกว่านะครับ คันนี้นะครับผมปุ่มพุตาจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับเหยียบเบรกแล้วก็กดได้เลยนะ สัญญาณเตือนนะครับขึ้นมาเยอะๆแบบนี้นะ บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ยิ่งมีสัญญาณที่แบบว่าเช็คเซ็นเซอร์เยอะมันจะช่วยให้เราเดินทางปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เวลาที่รถมันมีอะไรที่ผิดปกติอ่ะมันจะแจ้งเตือนเรานะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์คมชัดสวยงามแบบนี้เลยนะแล้วไฟนี่สว่างสดใสมากๆเลยนะนี่เห็นไหม ไมล์แท้ๆนะครับ 11,000 โล ใช้น้อยจริงๆใช้น้อยจริงคันนี้นะครับ เลขไมล์อ่ะจริงๆมันกอได้นะมันกอได้แต่ว่าผมจะบอกงี้ ขับรถเข้าศูนย์โตโยต้าไปเช็คอ่ะคุณกอมายังไงก็เจอนะครับ เพราะนั้นเนี่ยนะครับที่ผมขายอยู่ทุกคันเลยนะผมจะไม่กอไมล์เลยนะครับ รถยนต์มือสองนะสิ่งที่ต้องดูอย่างแรกอ่ะก็คือโครงสร้างรถนะครับต้องเป็นของเดิมๆห้ามไปตกแต่งมาห้ามไปชนมานะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถนะครับผมแล้วส่วนที่2ก็คือเครื่องยนต์และเกียร์นะครับเครื่องยนต์และเกียร์เนี่ยทั้งเรื่องความปลอดภัยและก็เรื่องการ maintenance ที่มันไม่จุกจิกนะถ้าเป็นของเดิมๆนะถ้าไปตกแต่งมาหรือว่าเป็นของเปลี่ยนมาโอ้โหบอกเลยว่างานหยาบเลยครับส่วนเลขไมล์อย่างที่บอกว่ามันกอได้นะอย่าไปดูเลขไมล์เยอะนะที่สำคัญเวลาเราเจอเลขไมล์มากหรือน้อยเนี่ยนะครับเราสามารถขับเข้าศูนย์ได้ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยไปเช็คดูนะครับผมว่ามันมาแท้หรือเปล่านะผมรับประกันให้คันนี้มาแท้แน่นอนนะครับผม นี่ดูกันหน่อยนะครับจอกลาง สวยๆแบบนี้เลยนะทัชสกรีนได้นะผมก็ใช้ไม่ค่อยเป็นหรอกนะครับวอลเปเปอร์ตั้งได้เชื่อมต่อมือถือได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับคันนี้มันเชื่อมเขาเรียกว่านะมันเชื่อมต่อกับ พวก Siri ได้นะ เนี่ยเห็นไหมมันผมก็ใช้ไม่ค่อยเป็นเนาะ ขออภัยด้วยนะครับอันนี้น่าเอาอยู่หน้า home อยู่แล้ว นี่ คือจะบอกว่าเวลาโทรศัพท์ที่มันเชื่อมต่อ Siri ได้ข้อดีของมันก็คือว่า เวลาเราขับรถอยู่อะครับแล้วเราอยากจะโทรหาใครสักคนอะไรเงี้ยหรือว่าจะให้โทรศัพท์มันทำอะไรให้เราสักอย่างอะเราไม่ต้องแบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไงสมมติเราขับใกล้ถึงบ้านแล้วอย่างเงี้ยอยากโทรบอกแม่แบบถึงแล้วนะฝากซื้อของในเมืองไหมอะไรเงี้ยได้แวะซื้อเข้าไปเลยอะไรเงี้ยก็หยิบมือถือขึ้นมานะครับกดเชื่อมต่อมือถือแล้วก็พูดว่า Siri โทรหาแม่หน่อยอย่างเงี้ยสบายๆเลยถูกไหมก็เพิ่มความปลอดภัยให้เราได้ เทคโนโลยีให้มาครบอยู่แล้วเนาะคันนี้ส่วนแอร์นะครับได้เป็นแบบ auto นะก็ขึ้นมาแล้วกด auto คำเดียวเย็นทั้งคันแน่นอนหรือว่าอยากปรับตั้งค่าเองก็ได้เป็นหน้าปัดดิจิตอลสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมแอร์เย็นทุกระบบทุกช่องเลยนะครับนี่ออกทุกช่องแอร์แรงมากนะแอร์แรงมากนี่เปิดจะไม่เต็มเลยนะแต่ว่าคือแรงจริง คือแรงมากนะครับผมเนี่ยอย่างเบาะเห็นไหม สภาพดีอ่ะคือไม่ค่อยได้ใช้นะรถไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเนาะ หัวเกียร์สภาพใสๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ ออปชั่นฟังก์ชันคันนี้ผมคิดว่าให้มาครบถ้วนนะกับราคาค่าตัวของเขาที่เบาๆนะ คันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ราคาเพียงแค่ 489,000 บาทนะครับผมเซฟเงินไปหลายแสนนะวิ่งมาแค่10,000 โลเองนะครับผมฟรีดาวน์นะครับมือหนึ่งต้องใช้เงินดาวน์มาหาผมเงินดาวน์ไม่ต้องใช้ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 8,000 กว่าบาทนี่เห็นไหม ตัดแสงนะครับรบกวนได้ดีมากอันนี้ส่วนไฟใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมนี่ มีมาให้กระจก วิ่งมาแค่ 10,000 โลนะครับผมแต่ว่าช่วย save เงินในกระเป๋าไปแล้วหลายแสนเลยนะครับ warranty โตโยต้ายังเหลืออยู่นะครับเข้าที่ไหนก็ได้ใกล้บ้านคุณได้เลยคันนี้ราคายังไม่อีกคันหนึ่ง489,000 บาทได้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูสีขาวปี 23 ใช้งานไปยาวๆเลยครับโฉมนี้นะ คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะมีคันเดียวก่อนหน้านี้เอามาแล้วคันหนึ่งนะครับวันเดียวลูกค้าจองเพราะฉะนั้นคันนี้นะครับจองให้ทันนะ 094-885-0526 นะครับเบอร์นี้คุณลูกค้าสามารถ add ไลน์หรือว่าถ้าเกิดผมตอบช้ากลัวไม่ทันคนอื่นนะครับผมโทรหาผมได้เลยครับ